สำหรับเพื่อนๆนะคะที่กำลังมองหาวัสดุที่นำไปตกแต่งบ้าน ไม่ว่าจะเป็นประตูเป็นรั้วนะคะ วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆ สัญลักษณ์ช้างชัยของ ZENSTEEL มาแนะนำกันนะคะ และผลิตภัณฑ์ที่ว่านี้นะคะเหมียวก็จะขอนำเสนอในส่วนของลอนรั้วค่ะลอนรั้วเนี่ยจริงๆแล้วก็อยากจะบอกว่าคือลอนอเนกประสงค์ค่ะ สามารถนำไปใช้ในงานตกแต่งต่างๆ ได้มากมายเลยนะคะ เพียงแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วในตอนแรกที่ได้ผลิตออกมาเนี่ยลูกค้านำไปใช้ในส่วนของการทำรั้วซะมาก ก็เลยถูกเรียกขานกันในชื่อของลอนรั้วค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ตอนแรกที่เราทำออกมาแล้ว ลูกค้าเอาไปใช้ทำรั้วเยอะๆเข้าเนี่ยบางครั้งส่วนที่เหลือเนี่ยก็ถูกนำไปดัดแปลงเป็นการใช้งานต่างๆด้วย ตอนนี้เนี่ยก็เอาไปใช้เป็นประตูเยอะ เพราะว่าประตูเองเนี่ยจะสามารถช่วยในเรื่องของน้ำหนักลงได้ด้วย เพราะว่าลอนรั้วเนี่ยค่ะเกิดจากการรีดลอนของเมทัลชีทมีความแข็งแรงแล้วก็มีสีสันให้เลือกเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย ตอนนี้เรามีมากถึง 34 สีด้วยกันทั้งนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกสีที่จะเหมาะสมกับตัวบ้าน หรือกลมกลืนไปกับดีไซน์ที่ได้ออกแบบไว้นะคะ และมีความหนาต่างๆด้วย ในความหนาในที่นี้เนี่ยมีบางคนถามกันเข้ามาว่าลอนรั้วของเราหรือลอนอเนกประสงค์ของเราเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้นานขนาดไหน หรือว่าจะสามารถทนแดดทนฝนได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าในการอยู่ทนของวัสดุเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆเลือกใช้เมทัลชีทความหนาเท่าไหร่สีอะไรนะคะ ถ้าหากว่าเราไปใช้ในพื้นที่โล่งนะคะเมย์ก็แนะนำว่าให้ใช้ความหนาที่มีชั้นเคลือบสูง เรามองหาสัญลักษณ์ตาช้างชัยก็ได้ค่ะ เพราะว่าด้วยสัญลักษณ์นี้เนี่ยทาง ZENSTEEL เองจะมุ่งเน้นในส่วนของสินค้าที่ 1 มีมอก.นะคะ และมีชั้นเคลือบที่ค่อนข้างสูง เพื่อตอบโจทย์การใช้งานในประเทศไทย ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราจะเลือกสีอะไร เลือกความหนาอะไรก็ต้องรู้ก่อนว่าเราจะไปใช้ทำอะไร เพราะว่าปัจจัยต่างๆ เหล่านี้เนี่ยจะต้องดูให้เหมาะสมกับแต่ละบ้านด้วย ซึ่งตัวนี้เนี่ยลอนรั้วเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้หลายลักษณะ ตั้งแต่เอาไปเป็นชั้นวางก็มี เพราะว่าเขามีความสูงที่อยู่ประมาณ 2 เซนนะคะ ในที่นี้ก็คือจากสันบนสุดจนถึงล่างสุดนำไปใช้แล้วไม่ว่าจะวางด้านไหนเขาก็จะมีความแข็งแรง ยิ่งถ้าเป็นเมทัลชีทที่มีความหนามากๆเขาก็จะยิ่งแข็งแรงตามกันไปอีก ด้วยลักษณะลอนที่ว่าเราขึ้นรูปแล้วเนี่ยเขายังจะมีร่องตรงกลางด้วย ตัวร่องตรงนี้ค่ะ จะทำให้พื้นผิวบริเวณนี้มีความแข็งแรงทนทานมากขึ้น บางครั้งถ้าเกิดว่าเราทำงานในรูปแบบที่ต้องใช้ในการรับน้ำหนัก บางครั้งสามารถที่จะเอาไปเจาะยึดได้ สามารถที่จะนำไปอเดปใช้เป็นฝ้าเพดานได้ สามารถเอาไปใช้เป็นผนังได้ หรือจะเอาไปใช้เป็นรั้วได้ และนอกจากนี้แล้วลูกค้าก็จะเลือกได้ว่าอยากได้วัสดุที่มีความใกล้เคียงกับธรรมชาติมากขึ้น ตอนนี้ZENSTEEL ก็มีลายไม้มาให้เลือก ซึ่ง ลายไม้ของเราเนี่ยมีความสมจริงมากๆนะคะ เป็นลายไม้ที่เราคัดมาแล้วว่าเมื่อนำไปใช้เนี่ยจะต้องดูมีความสมจริง สัมผัสแล้วเนี่ย texture ของเขาผิวของเขามีความรู้สึกเหมือนสากๆเพราะว่าร่องต่างๆ ลายพิมพ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นเนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่านำไม้เนี่ยมาเหลามาขัดและมาเคลือบสีนะคะ ให้เราใช้งาน และในราคาที่นำไปใช้เนี่ยก็ถือว่าถูกมากๆ ถ้าเทียบกับการใช้เป็นวัสดุเทียบเคียงนะคะ เพราะว่าการเทียบเท่านี้นี่คือไม้บางตัวถ้าเกิดนำไปใช้ตากแดดตากฝนเนี่ยเขาก็อาจจะมีการเสื่อมสภาพได้ง่าย เราก็เลยเล็งเห็นว่าวัสดุเหล่านี้เนี่ยที่เรานำมาใช้เนี่ยเราก็อยากให้ลูกค้านำไปใช้แล้วได้อารมณ์ได้ความรู้สึกของความเป็นไม้มากๆ ก็เลยเลือกสรรตัวลายไม้ที่มีความสมจริงที่สุดและในชั้นเคลือบที่ดีด้วยนะคะ ถ้าหากสนใจสินค้าเกี่ยวกับการตกแต่งบ้านนะคะ และเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะใช้แบบไหน ใช้ยังไง ใช้กับอะไรดี ก็ลองแวะเวียนกันเข้ามาที่ ZENSTEEL ก็ได้นะคะ หรือจะเข้ามาทักมาถามกันใน add ไลน์ก็ได้ ก็มีพนักงานนะคะ ทุกคนก็พร้อมที่จะให้คำตอบและให้คำแนะนำค่ะ